มีมุมมองนะครับว่าดัชนีหุ้นไทยปีนี้ทำไปทำมาเนี่ยก็จะเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด จุดนะฮะ อันนี้เป็นมุมมองจากทางด้านของกรรมการผู้จัดการสายงานวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ SCBS นะครับคุณสุกิจอุดมสิริกุลนะฮะแกบอกว่าที่สุดปลายปีเนี่ยนะครับมีการลดเป้า จี ดี พี เอ้ยไม่ใช่ลดเป้าของดัชนีหุ้นไทยเซ็ตลงมาเรียบร้อยนะครับค่ายนี้ SCBS ก็บอกว่าลดเป้าดัชนีหุ้นปีนี้มาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด คือเดิมอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ก็หย่อนลงไปประมาณสัก ยี่สิบสอง จุดนะฮะเนื่องจากว่า หนึ่ง ความไม่แน่นอนในเศรษฐกิจไทยระยะยาว สอง ความไม่แน่นอนไม่แน่นอนในเศรษฐกิจต่างประเทศระยะยาว สาม ปัจจัยการเมืองในประเทศไทยที่ไม่แน่นอนในระยะกลางถึงยาวด้วยนะฮะเนื่องจากว่าตอนนี้ทุกท่านจะรู้ครับว่าปัจจัยการเมืองจะกลับเข้ามามีน้ำหนักแล้วเพราะว่าตกลงตอนนี้ ทีมเศรษฐกิจเนี่ยเอาไงกันแน่ฮะ จะเป็นรัฐมนตรีสี่คนที่ยังเป็นสถานะรัฐมนตรีแต่ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคหรือตอนนี้มีทีมที่ปรึกษาเศรษฐกิจนายกอีกต่างหากนะฮะเริ่มเป็นแบบตัว playmaker ขึ้นมาแล้วตกลงจะเชื่อใครนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่นักลงทุนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบอะไรที่เป็นแบบประเภท gray area นะครับขอให้ black or white ชัดบอกมานะฮะนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัจจัยการเมืองการระบาดโควิดรอบสองเนี่ยนะครับรวมไปถึงอีกกลุ่มหนึ่งที่ทำให้เขาต้องลดเป้าของ index ของหุ้นไทยนี่ก็คือว่าอะไรฮะ การผิดนัดชำระหนี้ซึ่งส่งผลให้เกิดหนี้เสียกับสถาบันการเงินหรือธนาคารที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์บ้านเรานะครับอย่างที่บอกไปนะฮะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมก็ได้เอาเรื่องของที่คุณชาติสิริโสภณพานิชเนี่ยมาพูดถึงว่าแกก็ยังมองเลยครับว่าสภาพของหนี้เสียนั้นจะข้ามปีไปถึงปีหกสี่นะฮะนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับทางค่ายเนี่ยคุณสุกิจ SCBS เนี่ยยังได้ลดประมาณการกำไรของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยด้วยนะฮะลดลงถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ลดถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะนะคือเดิมทีเนี่ยแกมองว่ากำไรบริษัทจดทะเบียนนะหรือว่า earning per share ทั้งที่อยู่ในตลาดทั้งหมดเนี่ยจากค่ายที่เคยเดิมมาอยู่ที่อยู่ที่ แปดสิบหกบาทสิบเก้าสตางค์ต่อหุ้นคือเฉลี่ยทั้งตลาดไง ไม่ได้ว่าเฉพาะกลุ่มนะฮะลด ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกว่ากำไรของบริษัทจดทะเบียน อี พี เอส earning per share ของตลาดเฉลี่ยเพียงแค่ หกสิบสองบาทห้าสิบเจ็ด ลดจาก แปดสิบหกจุดเก้า เหลือ หกสิบสองบาทห้าสิบเจ็ด นะฮะและที่สำคัญก็จะมีการลดลงจากไตรมาสที่สองนะฮะลงอีก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือจะสอดรับกับอะไรทราบไหมฮะที่ Goldman Sachs เคยบอกว่าตลาดหุ้นไทยให้ลดน้ำหนักการลงทุนของตลาดหุ้นไทยเพราะกำไรบริษัทจดทะเบียนทั้งหมดในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยตกต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นึกออกไหมฮะที่ผมเคยนำมาเล่าวิเคราะห์ให้ฟังนะถ้าดูคุยกับบัญชาเนี่ยเราจะปฏิปต่อจิ๊กซอว์ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตลอดเวลาครับว่ามันมีตรรกะความเป็นไปได้หรือมุมมองที่เป็นอย่างไรนะครับนี่ก็สอดรับกันทางนี้เลยนะฮะขณะเดียวกันคุณสุกิจอุดมสิริกุลเนี่ยนะครับ เอ็ม ดี ของสายวิจัยของ SCBS นอกจากจะลดเป้าปีนี้แต่ก็มองไปปีหน้านะว่าดัชนีหุ้นไทยปีหน้าเนี่ยน่าจะฟื้นตัวขึ้นมาได้ขึ้นมาได้หลังผ่านวิกฤตไปแล้วแกก็เลยมองว่าปีหน้าก็อยู่แถว หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ นะครับส่วนกำไรของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยปีหน้าก็น่าจะตีตื้นหลังจากที่ติดลบหนักในปีนี้ขึ้นมาเป็นบวก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือขึ้นมาเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าบาทเก้าสิบหกสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับนั่นก็ถือว่าเป็นมุมมองอีกด้านหนึ่งที่มาในส่วนของการลงทุนในหุ้นไทยก็นำมาฝากท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ